คำนี้เพลงอะไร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 
คำนี้เพลงอะไร เพลงอะไร
คำแรกนะครับแค่
แค่อีกแล้ว
เออแค่อย่างเงี้ย
แค่รู้ว่าฉันรักเธอ
เพลงอะไร
ลิปตาไงแต่ไม่เงียบทั้งห้อง
ยังไม่ถูกยังไม่ถูกคำที่สองเพียง
แค่เพียง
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 แค่เพียงสบตา
เฮ้ยมีคำว่าตาอยู่ในนั้น
แค่เพียง
แค่เพียงมองตา
มองตา
เฮ้ย
แค่เพียง
ลืมตา
เฮ้ย
แค่เพียง
แค่เพียงหลับตา
โอ้ยยี่ไม่ถูกหรอก
แค่เพียง
แค่เพียงอะไร
แล้วเขาใบ้มาแล้วว่ามันจะต้องมีตา
แค่ มีเธอข้างหลัง
พูดเลย
ตา
ลืมตาเหรอ
อ่ะงั้นไปคำที่สามเลยแล้วกัน
ไปความรู้จักไปเถอะ
ให้คู่เลยชั่วคราว
แค่เพียง
แค่เพียงชั่วคราว โอ้โห ไม่มีเลยอ่ะ
ไม่มีในหัว
อันนี้แค่เพียงชั่วคราวเอาคำใบ้มาเลยคำที่สี่มา
ไม่มีเลยเหรอ แค่เพียงชั่วคราวลืม
อ่ะคำใบ้นักร้องเป็นผู้หญิง
หนักเลยนี้ไม่ค่อยจะฟังผู้หญิงเลย
โบกี้ไลออน
ถู
ถูกต้องโบกี้ไลออนมาแล้วมี featuring เป็นผู้ชายด้วย
ก ใส่แว่น
นนทนนท์
ถู
ถูกต้อง
ก
มันต้องลองร้องแบบว่า
เอาลอง
แค่เพียงชั่วคราว
เฮ้ย
ไงไม่ได้
เฮ้ย
ได้
เฮ้ย
เหมือน
เอาคำสุดท้ายไหม
อ่ะคำสุดท้ายมา
คำสุดท้ายคำว่าสายตา
สายตา
แค่เพียงชั่วคราวลืมสายตา
เฮ้ย
อย่าลอง
ไม่จะแบบเฮ้ย
เราอย่าไปแอปเลยมันเฮ้ยทั้งทุกท่อนแหละพูดอะไรมันก็เฮ้ยหมดแหละเอ้าใครรู้คอมเมนต์
ไอ้สัตว์มึงรีบกลับบ้านเหรอ